สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายที่ดินสวนเกษตร พร้อมบ้านแล้วก็มีสระน้ำถึงสองสระน้ำด้วยกันค่ะ บนเนื้อที่ ยี่สิบแปด ไร่ สองงาน ห้า ตารางวา เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่ จอจาน ตั้งอยู่ตำบลดงมูลเหล็กนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ รูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีถนนสาธารณะถึงสองด้านด้วยกัน ด้านกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร ด้านยาวจะยาวถึง สองร้อยเก้าสิบแปด เมตร ด้านยาวก็จะเป็นเหมืองสาธารณะนะคะ แล้วก็มีถนนเลียบเหมืองสาธารณะ ซึ่งถือว่าเป็นถนนทั้งสองด้านของที่ดินแปลงนี้ ทำให้ที่ดินแปลงนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ อีกทั้งในที่ดินนะคะ ก็ยังมีบ้านไม้สักไม้เนื้อแข็งอีกหนึ่งหลังด้วยกัน พร้อมเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องมาปรับปรุงรีโนเวททาสีเพิ่มเติมสวยงามแน่นอนค่ะ ที่ดินจะอยู่ห่างจากถนนทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ดห้า เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น จากถนนทางหลวงเข้ามาจะเป็นถนนหินลูกรัง ถนนทางเข้าถือว่าสะดวกสบายนะคะ ถนนแน่นพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ยังมีโครงการเป็นถนนลาดยางเข้ามา ห่างจากหมู่บ้านเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตร ระบบน้ำก็จะมีสระน้ำถึงสองสระด้วยกันค่ะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และเจ้าของได้ทำปั๊มน้ำนะคะ สูบเข้าเก็บไว้ในแท้งน้ำถึงสามแท้ง ดึงเข้าใช้ภายในบ้านและก็ภายในที่ดินทั้งหมดเลยค่ะ ไฟฟ้ายังห่างอยู่ ห้าร้อย เมตร ตอนนี้ที่ที่ดินแปลงนี้จะใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ติดไว้ที่หลังคาบ้านนะคะ ก็ผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ภายในบ้านได้เพียงพอค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสูง มีเนินบ้าง แล้วก็ที่ไม่เคยมีน้ำท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ภูเขานะคะ วิวเขาสวยงามชัดเจนมากๆในที่ดิน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดินจัดสรรการทำเกษตรได้อย่างลงตัวค่ะ แล้วก็สามารถทำอะไรได้อีกมากมายเลยเชียว มีทั้งสวนมะม่วงนะคะ สามร้อยห้าสิบ ต้นเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ โดยอายุประมาณอยู่ที่ ห้าถึงเจ็ด ปี ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ มีสระน้ำธรรมชาติที่บอกไปคือน้ำไม่แห้งเลยทั้งหมดสองสระ แล้วก็ยังมีปลาอีกมากมายค่ะ มีแปลงปลูกพืชหมุนเวียนอยู่ที่ประมาณ สิบ ไร่ แปลงทำนาข้าวอยู่ที่ ห้า ไร่ แปลงปลูกหญ้าเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ไร่นะคะ ในพื้นที่ก็จะมีปลูกไผ่กิมจูไว้ค่ะ รอบพื้นที่ได้ทานหน่อเก็บขายตลอดทั้งปี มีกล้วยน้ำว้าแต่ประมาณ สามสิบ กอ มีบ้านไม้ยกใต้ถุนสูง เป็นบ้านไม้เนื้อแข็ง หนึ่งห้องนอน มีระเบียงกว้างๆ มีห้องน้ำในตัวค่ะ สภาพดีแข็งแรงนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมนิดหน่อย ทาสีก็สวยงามแล้วค่ะ เจ้าของลดราคาจากวิดีโอแรกที่ลงไปจากไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาท เหลือเพียงไร่ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท เนื่องจากต้องการใช้เงินด่วนๆจริงๆนะคะกับวิวเขาที่สวยงามชัดเจนขนาดนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าท่านใดที่กำลังต้องการแปลงที่ดินสำหรับสร้างอาณาจักรบ้านสวน วิวเขาหรือว่าจะเป็นโคกหนองนา ที่ดินจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะคะ น้ำไม่เคยท่วม แล้วก็อากาศดีวิวสวย ถือว่าเป็นที่ราบสูงใกล้เมืองค่ะ สนใจนะคะ รีบนัดติดต่อเข้าชมก่อนได้ค่ะ แปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ดินในฝันของลูกค้าหลายๆท่าน ถ้าลูกค้าคิดว่าที่ดินมันอาจจะเยอะไปเป็นแปลงใหญ่ไป สามารถรวมกันซื้อพี่น้องเพื่อนนะคะ แบ่งกันซื้อ เพราะว่าที่ดินเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมค่ะ สามารถแบ่งกันได้แบบลงตัวแน่นอนในอนาคตนะคะ ซื้อยกแปลงตอนนี้ยังได้ราคาดีค่ะ สามารถเข้ามาพูดคุยราคากันเข้ามาชมที่ดินก่อนได้ค่ะ